พัทลุงกันแล้วกันนะท่านผู้ชมฮะเขาบอกว่าเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อน3เอาอีกแล้วซ้อน3เนี่ยมันผิดนะครับนะฮะคนขับเนี่ยหันไปคุยกับเพื่อนรถนี่เสียหลักเลยไปปีนเกาะกลางครับนี่ชนกระแทก3คนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะนอนบาดเจ็บสภาพรถก็ล้ม หน่วยกู้ภัยก็ไปช่วยอยู่แบบนี้ นี่นะครับเป็นภาพที่หน่วยกู้ภัยพัทลุงไปช่วยเหลือหลังจากรับแจ้งบอกว่ามีอุบัติเหตุเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์นะไปชนขอบฟุตบาทว่าอย่างนั้นขึ้นเกาะถนนเลย จุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนสายราเมศอยู่ที่ตำบลคูหาสวรรค์ตัวเมืองพัทลุงมีผู้บาดเจ็บเหตุการณ์นี้แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ยคันหนึ่งก็เสียหายจอดล้มอยู่บนเกาะกลางเนี่ยวัยรุ่น3คนฮะบาดเจ็บคนแรกอายุ14ปีนี่นะครับมีอาการสะโพกหักเลย คนที่2เนี่ยข้อมือข้างซ้ายก็หักผิดรูปนะคนที่3เนี่ยมีแผลถลอกตามร่างกายทั้ง3คนเนี่ยซ้อน3กันมานี่นะครับแต่ว่าอ้าวหน่วยกู้ภัยก็ไปนะครับก็เอาตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลก่อนจากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยนะฮะวัยรุ่นทั้ง3คนเนี่ย ก่อนเกิดเหตุอย่างที่บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อน3กัน มาจากบ้านนัดกันขี่ไปเที่ยวในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงในช่วงตอนเกิดเหตุนะครับเพื่อนเนี่ยขับหันมาคุยกันกับคนซ้อน 1ซ้อน2ว่าอย่างนั้นเถอะรวม3คนเนี่ยหันไปคุยจังหวะที่คุยเนี่ยรถเสียหลักฮะรถเสียหลักปีนเกาะกลางถนนกระแทกและก็ชนได้รับบาดเจ็บแบบนี้ นะครับระวังกันนะหนูนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยซ้อน3ก็ผิดแล้ว
เสี่ยงอันตราย ขยับไปที่ชลบุรีค่ะ มีเหตุการณ์ที่ชายคลั่ง บุกเข้าไปในห้าง เสร็จปุ๊บเอาขวดปากฉลามเนี่ยค่ะ ไปแทงคอลูกค้าที่เขามาเดินห้างเนี่ย บาดเจ็บสาหัสนะคะ อ้างบอกว่าเป็นชู้กับเมียเขาบ้างล่ะ ทำครอบครัวเขาเดือดร้อนบ้างล่ะ ทั้งที่ผู้เสียหายเนี่ยไม่รู้จักเลยนะคะ ไม่รู้จักกับคนก่อเหตุเลยนะ นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณสัก 3:30ค่ะ แตกตื่นกันทั้งห้างเลย ห้างนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ผู้ชายคนหนึ่งคลั่งแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายชายคนนี้นะคะ ที่นอนบาดเจ็บอยู่แบบนี้เนี่ยนะ ชื่อนายธนวัฒน์โพแตงอายุ 61 ปี ศีรษะแตกมีบาดแผลถูกแทงที่ลำคอด้านซ้าย หน่วยกู้ภัยช่วยเหลือแล้วก็ปฐมพยาบาลเป็นการเบื้องต้นก่อนนะคะ ส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนเพราะว่าสาหัส คนก่อเหตุชื่อวีรยุทธ์อายุ 30 ปี พลเมืองดีเนี่ยจับเอาไว้ได้ทัน แล้วตอนนั้นก็ยังอยู่ในอาการคลั่งพูดจาไม่รู้เรื่อง ตำรวจคุมตัวไปที่โรงพักต่อนะคะ เดี๋ยวจะไปสอบปากคำ คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งตะโกนเข้ามาในห้าง แล้วใช้ขวดเบียร์ไล่ตีหัวคนเจ็บจนขวดแตกเป็นปากฉลาม แล้วก็แทงเข้าที่ลำคอซ้ำจนสาหัสค่ะ ทั้งรปภ.ทั้งพลเมืองดีช่วยกันล็อกตัวเอาไว้ได้เลยเป็นภาพนี้นะคะ ฟังหน่อยนะเสียงของผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ลุงเนี่ยแกโดนชกลงไปแล้ว เพราะว่ายืนคิดตังค์อยู่ตรงนั้น แล้วทีนี้ก็วิ่งออกมาก็เห็นเลือดแกก็ออกไอ้นั่นเขาก็ชก แล้วก็มีน้องยามมีคนนึงอ่ะเขามาช่วยล็อกออกไปพอล็อกออกไปมันสะบัดหลุดออกมาแล้วมันก็มาฟ้าขวดเบียร์ที่เคาน์เตอร์เนี่ยฟาดแกที่แกกำลังนอนอยู่อ่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าทั้งสองคนไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องกันมาก่อนเลยค่ะ คือใครจะไปคิดล่ะคะ จู่ๆเดินอยู่ในห้างนะแล้วเมื่อวานวันหยุดด้วย จะมีคนคลั่งคนเพี้ยนคนสติไม่ดีเข้ามาทำร้ายร่างกายมาแทงคอจนสาหัสแบบนั้นนะคะ เบื้องต้นเดี๋ยวติดต่อญาติคนก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติม ถ้าเขาป่วยจิตจริงๆนะ ก็ต้องมีเอกสารหลักฐานในการรักษามาให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบต่อไปค่ะ
ครับ ที่จังหวัดสมุทรสงครามเมื่อวานนี้ก็มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าคุณตานะครับก็วัย 76 ปีเนี่ย นะครับเป็นโรคลมแดด
อืม
ฮีทสโตรกที่ว่านี้นะฮะเพราะว่าอากาศช่วงนี้มันร้อนจัดจริงๆเมื่อวานนี้
ค่ะ
8 เมษายนเนี่ยตามข่าวนี้แจ้งว่าเป็นวันที่มีอากาศร้อนที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะหลายจังหวัดเนี่ยทะลุไป 40 กว่าองศานะครับที่สมุทรสงครามก็เหมือนกันเนี่ยฮะคุณตานะฮะป่วยเป็นโรคความดันอยู่แล้วเอาพัดลมมาเปิดเขาเรียกว่ามาเปิดเป่ากับตัว 2ตัวนะยังเอาไม่อยู่เลยคุณสอง
อืม ค่ะ มันร้อนอ่ะ
นี่นะครับน้องชายมาเยี่ยมเนี่ยตกใจเลยอ้าวพี่ชายเสียชีวิตคาบ้านเลยครับนี่เป็นแบบนี้เมื่อตอนสายๆของเมื่อวานนี้ตำรวจเมืองสมุทรสงครามพร้อมกับหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบเหตุตอนแรกรับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านอยู่ที่หมู่ที่ 8 ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงครามอย่างที่ว่านี้นี่นะครับในที่เกิดเหตุพบศพคุณตาสมศักดิ์ศรีคำ อายุได้ 76 ปี สภาพขึ้นอืดแล้วนะครับเข้าใจว่าน่าจะสูญเสียไปประมาณสักไม่ต่ำกว่า 3 วันนะ ใกล้กันเนี่ยพบพัดลม2ตัวยังเปิดทิ้งไว้อยู่เป่าร่างของผู้ตายอยู่ท่ามกลางอากาศที่มันร้อนอบอ้าวมากในสภาพนี้นะครับ ในที่เกิดเหตุเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือการถูกทำร้ายหรือการรื้อค้นทรัพย์สินแต่อย่างใด สอบถามนายประจวบศรีคำน้องชายของผู้ตาย บอกว่าผู้ตายนี่มีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันสูง อาศัยอยู่บ้านหลังนี้ตามลำพังนะครับน้องชายก็เลยแวะเวียนมาเยี่ยมนะครับเยี่ยมบ่อยนะฮะเป็นครั้งเป็นคราวนะก่อนเกิดเหตุก็แวะมาเยี่ยมเห็นบ้านถูกปิดอยู่แต่ว่าได้กลิ่นเหม็นคลุ้งออกมาจากตัวบ้านคาดว่าน่าจะเป็นพี่ชายเสียชีวิตแล้วว่าอย่างนั้นรีบนะฮะแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ลุงมาเจอยังไงครับเล่าให้ผมฟังหน่อยเจอยังไง
แล้วก็พี่ชายก็เสียชีวิตจริงๆ ฟังเสียงน้องชายหน่อยนะครับที่เห็นเหตุการณ์ครับ
ก็เลยไม่กล้าเข้ามาแล้ว แบบว่านั่นซื้อจะมานั่น
เขาอยู่บ้านคนเดียวเหรอ
อยู่บ้านคนเดียวอะ
แล้วปกติกลางวันเนี่ยอากาศร้อนไหมที่เนี่ย
ร้อน ร้อนดิ ร้อน ร้อนมาก
เมื่อกี้เห็นเปิดพัดลมสองตัวเลยเนาะ
สองตัวเลย
มีโรคประจำตัวไหมครับ
เขามีแต่เขาไม่รักษา
เขาไม่ ไอ้โรคประจำตัวก็เราก็เพิ่งรู้จากอสมที่เขาบอกเมื่อกี้ว่าวัดมาวัดความดัน
นี่นะครับเบื้องต้นก็ทางหน่วยกู้ภัยทางตำรวจก็ไปตรวจสอบเนี่ยสันนิษฐานเหมือนกันว่า
อืม
ขณะที่ ผู้ตายอยู่ในบ้านอากาศมันร้อนนะฮะอากาศมันร้อนมากก็เลยเปิดพัดลมถึง2ตัวเพื่อคลายร้อนประกอบกับเจ้าตัวเนี่ยมีโรคความดันโลหิตสูง
อืม
นะครับปรากฏว่าเกิดโรคลมแดดคือช็อกกระทันหันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และก็เสียชีวิตนะครับ
อืม
นี่เป็นเรื่องปกติเลยนะครับอากาศร้อนๆเนี่ยสูญเสียเนี่ยหลายคนนะครับหมอแนะนำว่าจิบน้ำบ่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือขวดน้ำจิบน้ำบ่อยๆนะครับ
เออ
เดินบ้างอะไรบ้างต่างๆที่ว่าเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
นะฮะ
ขยับเขยื้อนร่างกายบ้างไปอาบน้ำก็ได้เหมือนกันคุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันจะช่วยปรับอุณหภูมิร่างกาย
ใช่ครับใช่ครับ นะฮะก็แสดงความเสียใจกับคุณตานะครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องนี้ที่นครศรีธรรมราช เขาก็ห้ามปรามกันแล้วนะว่าอย่าเผาขยะ อย่าเผาหญ้า อย่าเผา อย่าเผา นอกจากมันจะเกิดมลพิษฝุ่น PM 2.5 แล้วคุณผู้ชมบางทีมันลุกลามไปพื้นที่ใกล้เคียงแล้วมันเอาไม่อยู่นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณผู้หญิงท่านหนึ่ง คือจุดไฟเผาขยะนี่แหละ ปรากฏว่ามันลามเข้าบ้าน โอ้โห แล้วทำยังไงล่ะ เสียหายทั้งหลังเป็นภาพเนี้ยค่ะ เจ้าตัวก็วิ่งหนีตายก็ใช้คำว่ารอดหวุดหวิดเลยนะคะ จากแค่จุดเผาขยะนี่แหละค่ะ จุดนี้คือหมู่ 5 ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ภาพที่เห็นนี่คือไฟกำลังลุกไหม้บ้านอย่างรุนแรง วอดไปหมดแล้วทั้งหลังอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่พยายามจะเข้าไประงับเหตุ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เพลิงถึงสงบ นางพิสมัยหานกล้าอายุ 48 ปีเจ้าของบ้าน บอกว่าก่อนเกิดเหตุจุดไฟเผาขยะที่หลังบ้านแล้วก็เข้าไปนั่งพักผ่อนนะคะ ไม่ได้ดูด้วยนะคะว่าไฟเนี่ยมันลามไปถึงไหน คือจุดเสร็จปุ๊บเผาขยะเสร็จปุ๊บก็เข้าไปในบ้าน ทันใดนั้นเองมันลามเข้าไปที่บ้านอย่างรวดเร็ว เธอเนี่ยตกใจตั้งตัวไม่ทันก็วิ่งหนีออกมาจากบ้านนะคะ แต่ข้าวของทรัพย์สินภายในบ้านเอาอะไรออกมาไม่ได้เลย บ้านไหม้ไปทั้งหลัง มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เขาก็จะหาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อนะคะ นั่นแหละ
ที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยหนุ่มคนหนึ่งไปหาปลานะได้มากกว่าปลาครับ
ค่ะ
ได้ลูกปืนครับ
โอ้โห
เนี่ยมีปืน M79 มีปืนคอ มากกว่า 20 ลูกว่าอย่างนั้นนี่ก็เรียกว่าไปหาปลาได้มากกว่าปลาเมื่อวานนี้นะครับหน่วยเก็บกู้และก็ทำลายวัตถุระเบิดนะฮะเข้าไปตรวจสอบที่บ่อน้ำด้านข้างรั้วของกองพลพัฒนาที่ 1 ค่ายศรีสุริยวงศ์พื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลดอนตะโกราชบุรีนี่นะครับหลังจากรับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีคนไปหาปลาแล้วก็ได้วัตถุระเบิดมามันจมอยู่ในบ่อน้ำจำนวนมากกว่าอย่างนั้น จากการตรวจสอบทราบว่าชาวบ้านที่ไปหาปลาในบ่อที่ว่านี้ก็คือนายอุดมทิพวรรณอายุ 51 ปีเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงเย็นวันที่ 7 เนี่ยที่ผ่านมาก็ไปหาปลาคือไปหาปลาบ่อยในแหล่งน้ำที่ว่านี้นี่นะครับขณะที่ลงไปงมอยู่ก็ไปจับวัตถุชนิดหนึ่งขึ้นมาได้มันไม่ใช่ปลานะแต่ตัวมันก็ประมาณสักปลาตัวใหญ่ๆว่าอย่างนั้นเถอะนี่จับขึ้นมา ปรากฏว่าเนี่ยเป็นลูกปืน M79 ฮะนี่ที่ผมทราบเพราะว่าผมเนี่ยเคยเป็นทหารเกณฑ์ของกองทัพอากาศอยู่พอจะรู้จักชนิดของระเบิดอยู่บ้างด้วยความตกใจก็นำลูกระเบิดเนี่ยวางไว้ที่น้ำตามเดิม
อ๋อ
<laughs> นี่วางไว้ที่น้ำตามเดิมนะครับและก็เมื่อใช้เท้ากวาดใต้น้ำนะฮะก็พบว่าเนี่ยน่าจะมีระเบิดอีกจำนวนมากเนี่ยจมอยู่อีกหลายลูกว่าอย่างนั้นก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านและก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบฟังเสียงผู้ที่ไปเจอกระสุนหน่อยฮะเจอระเบิดหน่อยครับ
ตอนที่ผมเสาแห่ขึ้นมานะมันอาจจะไหลบ้าง
อืม อืม
แต่มันมีถุงแล้ว ถุงอยู่ตรงนี้ผม
มีถุงใบหนึ่งอืม
มีแต่ผมปัดเข้าไปผมก็นึกว่าถุงขยะไหม
อืม
ผมปัดเข้าอยู่ในตรงที่พุ่มไม้ปลายไม้อะ
อ่า
ในอยู่ตำแหน่งเนี้ย
แล้วนี่หยิบขึ้นมาไหม
หยิบขึ้นมาดูแล้วก็เป็นลูกอย่างเงี้ยก็เลยปล่อยไว้เก่าก็เลยสาวแห่ขึ้นมาผมกลับบ้านก่อนนะก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านกูว่า
แล้วได้ปลาไหม
ไม่ได้จักตัวจะได้ตัวสามตัวแล้ว
นี่คุณอุดมนะอดีตทหารเกณฑ์นะครับเนี่ยพอจะมีความรู้อยู่บ้างทีนี้อ้าวหน่วย EOD ก็ไปนะครับลงไปงมหาเองเลย
ค่ะ
นี่นะครับทำการงมหาลูกระเบิดในท่อในบ่อที่ว่านี้นะครับทีนี้ก็เจอนะนี่เขาบอกว่าเป็นลูกกระสุนปืน M79 24 ลูก และก็ปืนคออีก3ลูกนี่งมขึ้นมาก็มาใส่ที่เก็บไว้นะฮะเป็นกระบะก็ใส่ทรายไว้นี่แบบนี้เขาก็เก่งนะ
อืม
งมได้เยอะเนี่ยเขาก็เก่งนะ
ค่ะ
ปัญหาว่านี่ไอ้หัวปลีนี่ไอ้หัวปลีไอ้สามหัวปลีเนี่ยอันนี้คือคอเนี่ยลูกปืนคอเนี่ยนะ
อ๋อๆนี่
ไม่รู้ว่าใครเอามาไว้ตรงนี้ นะครับทีนี้ก็เอาทีนี้เก็บมาปั๊บก็เขาบอกว่าเอาขั้นตอนต่อไปก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาทำการตรวจสอบว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับเนี่ยเอามาจากหน่วยไหน
อืม ค่ะ
แล้วมันหลุดมาได้ยังไงแต่ว่าทุกเลขทุกเขาเรียกว่าทุกไอ
ทุกชิ้นเหรอค่ะ
กระสุนเนี่ยทุกชิ้นเนี่ย
อืม
มันจะมีตัวเลขอักษรกำกับอยู่ มันจะหาที่ไปที่มาได้ว่ามันอยู่ตรงไหนแต่คนจะเอามาทิ้งเนี่ยคงจะหาไม่ได้หรอกแต่ว่าไอสังกัดมันเนี่ยพอได้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ อืมหาต้นตอได้อยู่
ทีนี้ ใช่ต้นตอก็พอจะหาได้อยู่ ที่กำแพงกองพลทหารพัฒนาที่1ค่ายศรีสุริยวงศ์เนี่ยยังไปพบถังน้ำมัน ภายในถังเนี่ยยังมีน้ำมันดีเซลทุกใบเนี่ยแอบซ่อนอยู่ข้างกำแพง และก็มีร่องรอยของการถ่ายน้ำออกจากถังเพื่อทำให้ดินมีคราบน้ำมัน เพราะในบริเวณนี้ค่อนข้างเปลี่ยวไม่มีบ้านคน และก็ไม่ค่อยมีผู้ใช้เส้นทางเส้นสัญจรเนี่ยมากนักว่าอย่างนั้นเบื้องต้นเนี่ยหน่วยงานทางทหารก็ได้ไปเก็บไว้ก่อนนะครับทีนี้ก็รอซิว่าให้คนมารับคืนแต่ปัญหามันอยู่แบบปริศนาไง
ค่ะ
เนี่ยหนึ่งก็คือว่าไอ้ลูกปืนกระสุนปืนที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนถ้าออกมาจากค่ายทหารเนี่ยใครออกมาถาเป็นชาวบ้านออกมาเอามาได้ยังไงก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป
อื้ ม แล้วสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะโอ้หาปลาแต่ได้ลูกปืน
ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ด้วยนะ
<chuckles> เอา ไปที่จังหวัดกระบี่คุณผู้ชมอุทยานแห่งชาติธารบกขอระนีเขาประกาศเตือนนักท่องเที่ยวนะคะว่าช่วงนี้ถ้าจะเล่นน้ำ ระมัดระวังด้วยแมงกระพรุนไฟค่ะแล้วมันก็ลอยเต็มไปหมดเลยถ้าไปสัมผัสแล้วเนี่ยจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนรุนแรงคือมันมีพิษแรงอ่ะคุณผู้ชมคะเขาก็แนะนำวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเอาไว้ด้วยนะอุทยานแห่งชาติธารบกขอระนีอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ หน่วยพิทักษ์อุทยานเขานำป้ายมาเตือนนักท่องเที่ยวค่ะว่าห้ามลงเล่นน้ำในระยะนี้นะแล้วก็เคลียร์พื้นที่ด้วยนะคะ คือ <coughs> อย่างนี้มันจะมีแมงกะพรุนไฟที่มาปะปนอยู่กับแมงกะพรุนลอดช่อง ซึ่งเป็นชนิดที่ร้ายแรงแมงกะพรุนไฟเนี่ยนะมันร้ายแรงนะถ้าสัมผัสกับผิวหนังจะเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนก็ฝากเตือนไปยังผู้ประกอบการนำเที่ยวนะคะบอกนักท่องเที่ยวด้วยว่าบางทีแบบจะเล่นน้ำจะเอามือไปจับไปสัมผัสอุ้ยมันดูนุ่มนิ่มดีอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ทีนี้ทางด้านหัวหน้าอุทยานเขาบอกว่าแมงกระพรุนไฟที่พบในเขตอุทยานเนี่ยนะคะ ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆลักษณะของมันเนี่ยภายนอกจะเหมือนร่มอะคุณผู้ชมหน้าตามนะลำตัวแล้วก็หนวดเป็นสีแดงสดหรือสีส้มด้านบนจะมีจุดสีขาวอยู่ทั่วไปสังเกตได้ง่ายเนี่ยมันจะมีหางพริ้วๆแบบนี้นะคะถ้าสัมผัสผิวหนังจะมีอาการเป็นผื่นแดงหรือรอยไหม้ปวดแสบปวดร้อนปวดแดง วิธีการถ้าสมมติบังเอิญไปโดนเข้าเนี่ยรีบขึ้นจากน้ำทันทีอย่าเล่นน้ำต่อเพราะว่าอาจจะเกิดอาการรุนแรงได้อาจจะถึงขั้นหมดสติได้เลยอย่างที่บอกมันมีพิษนะคะ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บใช้น้ำส้มสายชูราดบริเวณแผลโดยเร็วถ้าไม่มีให้ล้างด้วยน้ำทะเลไม่ควรใช้น้ำอย่างอื่นล้างนะน้ำเปล่าน้ำขวดนี่ไม่ได้เลยนะคะ ถ้ามีอาการรุนแรงไปพบแพทย์ทันที แต่ยังไงก็แล้วแต่แหละรุนแรงไม่รุนแรงนะคะพอโดนมันทีหนึ่งประมาณ1ชั่วโมงด้วยความที่มันมีพิษนะคุณผู้ชมต้องรีบไปหาคุณหมอเลยต้องไปแบบ ให้เขาปฐมพยาบาลหรือว่ารักษาอย่างถูกวิธีเลยนะคะนี่ก็ฝากเตือนเอาไว้ด้วยแมงกระพรุนไฟมันจะมีพิษแต่ถ้าเป็นแมงกระพรุนลอดช่องเนี่ยมีพิษเหมือนกันแต่เขาบอกว่ามันมีพิษน้อยกว่า
อืม
ตอนนี้มันปะปนกันไม่หมดนะคุณผู้ชมถ้าเราแยกชนิดมันไม่ได้ก็อย่าไปเล่นน้ำกันเลยตอนนี้ช่วงที่กระบี่นะคะ
ครับ